สะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่ 2 เป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่เชื่อมต่อจังหวัดมุกดาหารของประเทศไทย เข้ากับแขวงสุวรรณเขตของประเทศลาว อันเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางเศรษฐกิจสำคัญ โดยสะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่ 2 นี้ ได้เริ่มก่อสร้างขึ้นตั้งแต่เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2547 แม้จะเป็นสะพานที่สร้างความสะดวกสบายในการสัญจรไปมาระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาว แต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังที่กว่าจะสร้างเสร็จสำเร็จนั้น น้อยคนจะได้รู้ว่าโครงการแห่งนี้ต้องผ่านความสยองและความอาถรรพ์ต่างๆมาอย่างมากมาย อีกทั้งยังต้องสังเวยชีวิตผู้คนไปอีกจำนวนไม่น้อย จนกลายเป็นตำนานความเชื่อที่ชาวบ้านแถวนั้นล่ำลือถึงความอาถรรพ์ของสะพานแห่งนี้ โดยโครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่ 2 นี้ ได้มีความคิดที่จะสร้างกันมานานมากแล้ว แต่ก็เพิ่งจะลงตัวในเรื่องของพื้นที่ที่จะก่อสร้างโครงการในปี 2543 ตัวสะพานเริ่มการก่อสร้างได้จริงในเดือนมีนาคม ปี 2547 จนกระทั่งตัวสะพานได้เปิดให้สาธารณชนใช้งานได้เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2549 ในระหว่างการก่อสร้างโครงการสะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่ 2 นี้ ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมากมาย ทำให้วิศวกรที่ปรึกษาและคนงานต่างๆ ต้องสังเวยชีวิตนับ10คน บาดเจ็บอีกหลายสิบคน รวมทั้งมีคนที่สูญหายด้วย นับตั้งแต่แรกเริ่มโครงการก่อสร้าง ก็ได้ปรากฏว่ามีลางร้ายทำลายขวัญคนงาน จนใครต่อใครก็ต้องขนหัวลุก เมื่อมีคนได้ไปผูกคอตายในออฟฟิศที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ ยังไม่ได้มีการเปิดใช้งาน การผูกคอตายนี้ไม่มีใครทราบสาเหตุที่แน่ชัด ทำให้พวกคนงานและวิศวกรที่จะต้องมาใช้ออฟฟิศนี้ต่างหวาดกลัวกันมาก จนทำให้หัวหน้าผู้รับผิดชอบโครงการต้องตัดสินใจ สั่งทำการรื้อถอนออฟฟิศออกทั้งหมด แล้วก่อสร้างขึ้นมาใหม่ โดยนำออฟฟิศหลังเก่าที่มีคนผูกคอตาย ไปบริจาคถวายวัดแทน จากนั้นทางบริษัทผู้รับเหมา ก็ได้สั่งอุปกรณ์ก่อสร้างเข้ามาใหม่ เพื่อที่จะสร้างออฟฟิศแห่งใหม่ในพื้นที่ตำแหน่งเดิม หลังจากนั้นอีก 4-5 เดือน ก็ได้เกิดมีลางร้ายครั้งที่ 2 เกิดขึ้น เมื่อคนงานก่อสร้างที่กำลังสร้างสะพานอยู่นั้น ได้เกิดตกนั่งร้านลงมาตาย และไม่นานต่อมาก็ได้เกิดลางร้ายครั้งที่ 3 เกิดการตายขึ้นหลังจากที่คนงานที่ออกไปทำงานสร้างเสาที่กลางลำน้ำรู้สึกร้อนอยากจะล้างหน้า จึงได้ก้มลงไปตักน้ำจากลำน้ำโขงมาล้างหน้า แต่เกิดพลัดตกลงไปหายสาบสูญไม่สามารถที่จะหาศพพบได้ นับว่าเป็นเรื่องน่ากลัวชวนสยองไม่น้อยตั้งแต่เริ่มต้นสร้างสะพานได้ไม่นาน แต่ความสยองกลับไม่หมดเพียงเท่านั้นเมื่อจู่ๆเหตุการณ์แปลกๆผิดสังเกตระหว่างโครงการก่อสร้าง จนทำให้คนงานเริ่มเกิดความหวาดกลัวเมื่อการสร้างเสาเข็มต้นที่ 11 ของสะพานในบริเวณกลางลำน้ำโขงมีปัญหามากกว่าจุดอื่นๆคือ ตั้งแต่เริ่มทำการตอกเสาเข็มต้นนี้ ตอกยังไงก็ไม่สามารถที่จะตอกลงไปได้แม้เทคโนโลยีการตอกเสาเข็มนั้นจะเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงทำยังไงก็ไม่สามารถที่จะตอกเสาเข็มลงไปได้บรรดาวิศวกรจึงได้ใช้วิธีใหม่โดยการใช้สว่านนำร่องขุดเจาะลงไปก่อนแต่จะเจาะยังไงหัวสว่านก็ไม่สามารถที่จะเจาะชั้นดินลงไปได้ ทำให้เหล่าบรรดาวิศวกรต่างต้องกุมขมับ ต้องใช้ความพยายามทุกรูปแบบเพื่อที่จะดันทุลังเจาะให้สำเร็จ จนหัวสว่านนั้นหัก วิศวกรจึงต้องไปจ้างนักประดาน้ำเพื่อที่จะให้ดำน้ำลงไปดูหัวเจาะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่นักประดาน้ำที่ลงไปเอาหัวเจาะขึ้นมานั้นกลับต้องตกใจสุดขีด ระหว่างที่เขาได้ดำน้ำลงไปก็ได้พบกับสิ่งที่น่าสยดสยองที่เขาจะไม่มีวันลืม เพราะเขาได้เห็นดวงตาแดงก่ำเป็นคู่ๆลอยอยู่เต็มใต้น้ำไปหมด ซึ่งกำลังจ้องเขม็งมายังที่เขา พอมองออกไปก็เห็นลำตัวสีเขียวยาวลอยอยู่รอบๆบริเวณนั้น นักประดาน้ำได้เห็นอย่างนั้นจึงได้รีบว่ายหนีขึ้นมาอย่างสุดชีวิต พอขึ้นบกมาได้ต่างก็ได้เก็บข้าวของกลับบ้านกันไปเลยและไม่ยอมรับเงินค่าจ้างแม้แต่บาทเดียว แต่ในส่วนของวิศวกรทีมญี่ปุ่นไม่ได้สนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้สั่งให้คนงานเทปูนลงไปในตอม่อของเสาต้นนั้นเลยแม้ว่าจะยังเจาะได้ไม่เต็มที่ เจาะได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น และความประหลาดก็เกิดขึ้นเมื่อเทปูนลงไปนั้นทุกคนก็ต้องตกใจอีกครั้ง เพราะปูนที่เทลงไปเทเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสักที ทำให้เสาต้นนี้ต้องใช้ปูนในจำนวนมากมหาศาลกว่าเสาต้นใดๆ แต่ในท้ายที่สุดก็สามารถที่จะเทปูนลงไปจนเต็มได้ แต่การสร้างสะพานก็ยังคงดำเนินต่อไปท่ามกลางอุปสรรคและความสับสนของเหตุการณ์ประหลาดๆที่เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งล่วงมาถึงวันวิสาขบูชาปี 2548 รปภ.ที่เฝ้าไซต์งานก่อสร้างนี้ก็ได้ฝันว่ามีคนใส่ชุดขาวมาบอกในความฝันว่าในวันพรุ่งนี้เป็นวันเข้าพรรษา ให้รปภ.ช่วยไปบอกกับหัวหน้าด้วยว่าขอให้ไซต์งานหยุดก่อสร้าง1วันเพราะพวกเขาต้องการความสงบในการที่จะอธิษฐานเข้าพรรษากัน แต่วิศวกรทีมญี่ปุ่นหาได้สนใจในเรื่องนี้ไม่ และก็มองว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระ จึงไม่ยอมหยุดงานให้ตามคำขอนั้น จนมาถึงวันที่ 22 กรกฎาคม วันเข้าพรรษา วิศวกรญี่ปุ่น 3 คนได้ลงเรือไปดูงานการวางคานของสะพานด้วยตนเอง ทั้งๆที่ไม่เคยลงเรือนั่งเรือออกไปดูเลยตั้งแต่เริ่มการก่อสร้างสะพานแห่งนี้ และทันใดนั้นเอง ขณะที่พวกคนงานกดสวิตช์เดินเครื่อง เครนก็ได้ยกแท่นปูนเพื่อนำไปวางบนหัวเสาต้นที่ 11 ต้นที่มีปัญหามากที่สุดต้นนั้น แต่ยังไม่ทันที่จะวางถึงหัวเสาได้เลย เหตุการณ์อันเลวร้ายอย่างไม่มีใครคาดฝันก็ได้บังเกิดขึ้น เครนได้พังถล่มหักออกเป็น3ท่อน คานยกแท่นปูนได้เกิดผิดพลาดขึ้น เหวี่ยงไปโดนสายเคเบิลสลิง และสายเคเบิลสลิงนั้นก็ได้ขาดออก เหวี่ยงไปฟาดตัดร่างของวิศวกรคุมงานชาวญี่ปุ่นวัย 45 ปี ขาดออกเป็น2ท่อนตายในทันที และเครนที่ตกลงมากลางสายน้ำนั้น ก็ได้ตกลงไปกระแทกกับวิศวกรบนเรืออีก3คน จมดิ่งหายสาบสูญลงไปในลำน้ำโขงเลยในทันที จากเหตุการณ์ครั้งนี้มีคนจมลงไปในแม่น้ำโขงแล้วหาศพไม่พบ รวมกันทั้งหมด 8 คน เป็นวิศวกรใหญ่ชาวญี่ปุ่น 3 คนที่นั่งเรือออกมาดูงานดังกล่าว เป็นชาวฟิลิปปินส์ 1 คน และคนงานไทยอีก 4 คน นอกนั้นบาดเจ็บสาหัสเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอีก 7 คน ซึ่งเรื่องนี้ได้กลายเป็นข่าวดังหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์แทบจะทุกฉบับในช่วงวันเข้าพรรษา 22-23 กรกฎาคม 2548 หลังจากนั้นบริษัทผู้รับเหมาทุกบริษัทที่เข้ารับงานสร้างสะพานก็พากันหยุดงานเพื่อทำบุญใหญ่ แต่ไม่นานต่อมาในวันที่ 19 สิงหาคม ปี 2548 เวลาประมาณบ่าย 4 ถึงบ่าย 5 โมงเย็น ได้มีการบวชกันอย่างเงียบๆ โดยคนงาน 8 คนได้พากันบวชแก้บนถึง 7 วัน นอกจากนั้นยังมีเรื่องราวชวนขนหัวลุกอีกเรื่องหนึ่ง คือ มีชาวบ้านมองเห็นเรือพายธรรมดาเล็กๆลำหนึ่งลอยอยู่ไม่ห่างจากริมฝั่งเท่าใดนัก เป็นเรือร้างลำเล็กที่ไม่มีคนอยู่ ลอยอ้างว้างอยู่อย่างนั้นบนลำน้ำโขง พวกชาวบ้านเลยคิดอยากจะได้เรือเอาไว้ใช้งาน จึงได้ชักชวนญาติพี่น้องพายเรือออกไป เพื่อที่จะไปเอาเรือลำเล็กนี้มาใช้งาน แต่เมื่อพายเข้าไปใกล้ๆเหลืออีกเพียงระยะประมาณ 10 เมตรเท่านั้นก็จะถึงตัวเรือ ทันใดนั้นทุกคนที่มาในเรือต่างก็ต้องตกตะลึงจนแทบช็อกเสียสติ เพราะอยู่ๆเรือลำดังกล่าวก็ได้ขยายขนาดใหญ่ขึ้นและสูงมากขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่า พวกชาวบ้านต่างตกใจกันสุดขีด รีบกลับลำเรือแจวเรือหนีเข้าฝั่งกันอย่างไม่คิดชีวิต และยังมีเรื่องเล่ากันอีกว่า ตรงบริเวณใกล้กับบริเวณที่กำลังสร้างสะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่2นี้เคยมีคนเห็นตัวอะไรบางอย่าง ว่ายข้ามลำน้ำโดยโผล่ส่วนที่พ้นน้ำมีลักษณะคล้ายครีบหลังของปลาว่ายลอยทวนกระแสน้ำโดยเริ่มต้นว่ายทวนกระแสน้ำจากฝั่งลาวมายังฝั่งไทย ว่ายมายังปากน้ำห้วยหรือบริเวณที่เรียกว่าห้วยบ้านทราย พอวิ่งเข้าไปดูใกล้ๆก็ปรากฏว่าสิ่งนั้นได้หายไปต่อหน้าต่อตา จากเหตุการณ์อาถรรพ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มมีการสร้างสะพานแห่งนี้นั้นได้สังเวยชีวิตของคนงานที่นี่ไปทั้งหมดจำนวน 17 ชีวิต จึงทำให้คนงานที่เป็นคนไทยอีสานและคนงานลาวพากันหยุดงานไม่ยอมสร้างสะพานต่อกันเลยเพราะว่ากลัวความตายมาเยือน แต่ก็เหลือคนงานชาวต่างชาติและคนที่ยังไม่เชื่อยังทำการก่อสร้างต่อไป ทำให้การก่อสร้างยังพอที่จะขับเคลื่อนไปได้ แต่ถึงกระนั้นเสาเข็มต้นที่ 11 นับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครกล้าไปแตะต้องหรือทำการสร้างต่ออีกเลยได้แต่ดำเนินการสร้างส่วนอื่นๆไปก่อน หลังจากนั้นข่าวนี้ได้ทำให้ชาวบ้านบางกลุ่มได้ไปหาเจ้าหน้าที่อากรของจังหวัด ซึ่งท่านก็ได้ไปหาร่างทรงโดยร่างทรงบอกว่าให้ต้องทำการตั้งศาลพญานาคใกล้บริเวณที่ก่อสร้างเพื่อที่จะได้อัญเชิญพญานาคขึ้นมาแล้วจะได้ทำการก่อสร้างสะพานต่อไปได้สำเร็จ แล้วร่างทรงยังบอกต่ออีกด้วยว่าพญานาคท่านจะให้พระศุกร์ขึ้นมาด้วย พระศุกร์เป็นพระพุทธรูปประจำตัวของธิดาพญานาคที่เก็บรักษาเอาไว้ยังใต้บาดาล และเรื่องราวนี้ได้มาประจวบเหมาะกับเหตุการณ์ที่ชาวประมงคนหนึ่งในย่านนั้นได้ออกเรือหาปลา แล้วลากที่ดักปลาขึ้นมาจนเจอพระพุทธรูปทองสำริดขนาดหน้าตัก 35 เซนติเมตรสูง 70 เซนติเมตรเป็นพระพุทธรูปศิลปะแบบเวียงจันทร์ซึ่งต่างก็ได้ลงความเห็นว่าพระพุทธรูปองค์นี้คือพระศุกร์ที่ร่างทรงได้บอกเอาไว้ จากนั้นข่าวการที่จะสร้างศาลพญานาคแห่งนี้ก็ได้แพร่สะพัดออกไปทำให้มีชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการสร้างศาลนี้โดยให้เหตุผลว่าไม่รู้ว่าพญานาคจะพึงพอใจจริงหรือไม่ ซึ่งถ้าหากพญานาคไม่พอใจขึ้นมาพวกเขาเองจะต้องมีอันเป็นไป จึงคิดต่อต้านในการที่จะสร้างศาลแห่งนี้ขึ้นแต่ในสุดท้ายศาลพญานาคแห่งนี้ก็ถูกสร้างขึ้นจนได้แม้จะมีชาวบ้านบางกลุ่มไม่เห็นด้วย และในท้ายที่สุดก็มีพิธีอัญเชิญเทพาอารักษ์เทพนาคาเทพนาคีผู้รักษาแม่น้ำโขงแห่งนี้เพื่อรับเครื่องสังเวยณบริเวณศาลพญานาคที่อยู่ใต้สะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่2แห่งนี้นั่นเอง จากเรื่องราวความอาถรรพ์ความสยองตั้งแต่เริ่มต้นโครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่2แห่งนี้กลายเป็นเรื่องเล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบัน และจากเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเชื่อว่าเป็นเพราะสร้างสะพานทับถ้ำของพญานาคจึงทำให้เกิดอาถรรพ์อาเพศต่างๆมากมาย แต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการชม หรืออาจจะเป็นเพียงเหตุการณ์ผิดพลาดทางธรรมชาติโดยทั่วไป ที่วิศวกรอาจจะคาดเดาไม่ถึง แต่จากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็ยากที่จะเชื่อได้ว่า เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของความบังเอิญ เพราะหลายเหตุการณ์มันดูเหนือธรรมชาติมากเกินไป ถ้าหากว่าไม่ใช่สิ่งลี้ลับแล้วก็ยากที่จะอธิบายด้วยหลักทางวิทยาศาสตร์ในหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สำหรับเรื่องราวความลี้ลับของโครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่ 2 นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ